มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์แบบแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ อยู่ร้านแก่นคูณหมูกระทะนะคะ อยู่ทางสนามฟุตซอลอำเภอกระนวนนะจ๊ะ ตรงที่แบบคนแบบไปออกกำลังกายนะ คือแบบทนไม่ได้ค่ะ ต้องก็รีบเข้ามาเพราะว่ากลิ่นหอมมากเข้ามาคือเนื้อมีให้เลือกเยอะมาก ทั้งเนื้อหมักและเนื้อหมูสามชั้นนี่คือโอ้ยเลิศมากเชิญ ทั้งหมูทั้งทะเลเผาทั้งทะเลแบบฉ่ำๆไปเลย เห็นไหมกุ้งอ่ะกุ้งเป็นกุ้ง กุ้งปูมีเตาแยกให้เราได้ปิ้งย่างด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้คือแบบ เวลาช่างคือ หอมอร่อยมากนะคะน้ำซุปก็นัวรสโอ้ยอันนี้คือฉันกินเองนี่คือเพื่อนสาวของฉันนะคะเอาค่อยๆเป่า ออกกล้องหน่อย นี่คือฉ่ำมากคือจะบอกว่าฉ่ำคือสดนะคะ สินค้าที่นี่คือสดทุกอย่างเลย อร่อยหอมถือว่าผ่านมากเลยค่ะร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ราคาแค่200กว่าบาทเองทุกคนดูสิอาหารคือแตงโมอาหารสำเร็จรูปเยอะมาก สามารถที่ไปทานนะคะ คือใน signature ของเราเลย ทานของคาวแล้วก็ต้องมาทานของหวานตบท้าย อย่าลืมไปแวะชิมกันนะคะอำเภอกระนวนจ้า